ดังข้ามฟ้าจากกรุงปรากถึงอาคารมาลีนนท์กันเลยค่ะ เมื่อพี่เคนธีรเดชท่านเลขาทูตควงเจนนี่บัวระวงพร้อมเพื่อนรักรินเซลีนาจากละครกลรักลวงใจมาทักทายแฟนคลับแบบตัวเป็นๆแชทกัน 1 ชั่วโมงเต็มๆเลยค่ะ ทาง www.thaitv3.com เมื่อเช้านี้ งานนี้เป็นการแชทสดๆครั้งแรกของนักแสดงทุกคน เลยทำเอาซาบซึ้งตรึงใจไปเหมือนกันค่ะ เพราะคำถามคาดไม่ถึง โดยเฉพาะหนุ่มเคนที่โดนชมและโดนต่อว่าแบบซึ้งๆหน้าว่าหล่อแซ่บที่สุด แต่ไม่ยอมดูแลสาวเจนนี่ในละครให้ดี ทั้งหมดเลยไม่อยากให้พลาดคืนนี้ค่ะ เพราะจะสวีทลืมโลกกันไปเลยทีเดียวค่ะ
ไม่ไหวแล้วนะคะ หันมาเห็นพอดีแฟนคลับบอกโบกมือให้หน่อยพี่เคนเลยโบกมือ
ต่อครับต่อ
ประทับใจทุกฉากค่ะ
อืม
แม้ว่าใจอยากบอก
ขอ
นี
ความจริงสักเพียงไหน
่ นี่เพลงละครเราเหรอ่ะ
ใช่
ใช
แซว่เล่น สนุกดีครับเพราะว่าผมว่ามันสบายๆดีมันเป็นกันเองอะ
เพลงในละครเนี่ยเพราะคนก็เลยอยากจะแบบว่าฟังจากปากของพวกเราว่าแฟนคลับชาวจีนเนี่ยจะเขียนเข้ามาในทวิตเตอร์เจนนี่เนี่ยวันหนึ่งแบบเช้ากลางวันเย็นแล้วแบบส่วนมากจะถามถึงพี่เคนด้วยอะไร
อยาก ใช่
ก็มีแต่คนถามว่าเมื่อไหร่จะไปปรากทำไมไม่ไปช่วยพี่เจนนี่สักที
งานนี้ยังมีคำถามนอกเรื่องถึงพระเอกเคนธีรเดชที่แฟนๆรัวถามเรื่องความคืบหน้าละครเรื่องใหม่ ที่พี่เคนจะเล่นเป็นพระเอกโดยมีผู้จัดชื่อน้อยบุษกรขึ้นแท่นดูแลการผลิตเป็นครั้งแรก ซึ่งพี่เคนก็ตอบหล่อๆที่สีสันบันเทิงมาเป็นที่แรกด้วยค่ะ
หันมา
จริงครับแต่ว่ารายละเอียดเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีดีกว่าไม่รับหน้าที่อะไรครับก็เป็นนักแสดงผมเป็นแค่นักแสดงคนหนึ่ง